แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกฎสิมมาสุข อยู่โรงเรียนบ้านโต่งโต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ค่ะขอความคิดเห็นหน่อยว่าหนูคิดว่าท่านผอวราพรคุณฝ่ายเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ส่งเสริมความดียังไงบ้างคะ
สอนให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี ยกย่องพวกเราอย่างเช่น เราเก็บเงินได้ หรือทำความดีอะไรต่างๆ ขึ้นหน้าเสาธงค่ะ และก็ผอ.ก็ทำให้พวกเราเห็นความประสบความสำเร็จค่ะ และที่สำคัญผอ.สอนให้พวกเรารู้จักความเป็นเด็กดีของพ่อแม่และคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเครือวันราชบัวขาวค่ะ
ค่ะเป็นผู้ปกครองของนักเรียนชื่ออะไรคะ
เด็กชาย เตชิตราชบัวขาว
ชั้นปไหนแล้วเนาะ
ป.6 แล้วค่ะ
ค่ะหนูอยากจะถามว่าในความคิดเห็นของแม่ที่ว่าท่านผอวราพรคุณฝ่ายเนี่ยเป็นผอที่ส่งเสริมความดีเนี่ยความคิดเห็นมาของแม่ว่าเพื่อส่งเสริมความดียังไงบ้างจ๊ะ
ส่งเสริมความดี
ค่ะ
อะไรล่ะ ดีดีมากไหม
ค่ะดี ดียังไงส่งเสริม
<laughs> อืม
เพื่อนส่งเสริมเด็กยังไงบ้างคะที่แม่เห็นอยู่เนี่ย
เออ อบรมสั่งสอนเด็กดี
อืมค่ะ
ให้เป็นเด็กดีให้เรียนเก่ง
อืม
ความสามารถก็เก่ง
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วนะคะท่านผู้อำนวยการวราพรคุณฝ่ายท่านจะ ชื่นชมนักเรียนนะคะที่ทำความดีอย่างเช่นเก็บเงินได้ท่านก็จะอบรมหน้าแถวหน้าเสาธงนะคะท่านก็จะชื่นชมเป็นให้เป็นตัวอย่างแก่เด็กๆที่ อยู่ในโรงเรียนนะคะ
ค่ะแล้วส่วนของคุณครูมีไหมคะ
ในส่วนของคุณครูท่านใดที่ได้รับรางวัลท่านก็ชื่นชมไม่ว่าจะเป็นหน้าเสาธงเพื่อประกาศให้นักเรียนได้รับทราบด้วยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กได้เห็นว่าคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็อาจจะมี ชื่นชมในที่ประชุมค่ะเวลามีประชุมค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะรบกวนเวลาคุณครูแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ